ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของ Honda Wave ปี สองพันห้า นะครับ แต่ว่าเนื้อหาใจความไม่ได้ไม่ได้มองไปที่รุ่นรถนะครับ แต่จะมองไปที่การตรวจเช็ค นะครับ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ในช่วงของการเปลี่ยนแบตนะครับ แบตเสียเพราะอะไรนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับ จะมีผลอะไรยังไงนะครับ มีการตรวจเช็คอย่างไรนะครับ ตรวจเช็ควงจรไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆ เอานะครับ คลิปนี้เราไปดูพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ เมื่อพูดถึง การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าแบตเตอรี่ของเพื่อนๆ นะครับ จะ เสีย เราจะมองว่าแบตเตอรี่เสีย เราอยากจะเปลี่ยนเอง นะครับ ในคำว่าการที่เราจะเปลี่ยนเองนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนแล้วจบเลยหรอ นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ไม่ใช่ อยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับ ในการที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อันดับแรกเลย เราก็ต้องรู้ว่ารถของเราใช้แบตเตอรี่ขนาดไหนก่อน นะครับ ไม่ใช่ว่าไปซื้อมามั่วๆแล้วก็มาใส่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ รถเขากำหนดมา เช่นเขากำหนดมาสามแอมป์เราก็ต้องไปซื้อสามแอมป์มาใส่ อ่า รุ่นนี้กำหนดมา สามจุดห้า แอมป์เราก็ต้องไปเอา สามจุดห้า แอมป์มาใส่ รุ่นนี้ เขากำหนดมา ห้า แอมป์ลูกสูง เราก็ต้องไปเอา ห้า แอมป์ลูกสูงมาใส่ นะครับ รุ่นนี้เขากำหนดมา เจ็ด แอมป์เราก็ต้องไปเอา เจ็ด แอมป์มาใส่นะครับ ดังนั้นเราอย่าไปเพิ่ม นะครับ เราอย่าไปเพิ่มหรือลดขนาดแอมป์เพราะว่าการที่เราลดหรือเพิ่มขนาดแอมป์นั้น ย่อมมีผลต่อระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวรถ นะครับเพื่อนๆ รวมไปถึง รถบางคันนะครับ ระบบมันฉลาด ระบบมันดี นะครับ มันตรวจตรวจสอบตรวจจับได้ว่าแบตเตอรี่แอมป์เกิน เขาจะไม่สั่งไฟชาร์จออกมาเลย นะครับ นั่นก็คือผลเสียที่จะตามมาก็คือไฟไม่ชาร์จ เราไปตรวจเช็คไฟชาร์จ เปลี่ยนแบตแล้วเราไปตรวจเช็คไฟชาร์จ ไฟไม่ชาร์จ เราก็ไปโทษวงจรระบบชาร์จอีกนะครับเพื่อนๆ อันนั้นเป็นที่แอมป์เกินนะครับ ทีนี้นะครับแบตเตอรี่หนึ่งลูก สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับเพื่อนๆ ดังนั้นแบตเตอรี่ที่ดีนะครับ จะต้องไม่ต่ำกว่า สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือพื้นฐาน อ่า เล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้ นะครับ จากการที่ผมชาร์จไฟแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จเรียบร้อย เอามาประกอบเรียบร้อย ตอนนี้ไฟในแบตเตอรี่ก็มี ประมาณ นี่แหละนะครับ สิบสามจุดห้า ประมาณนี้นะครับ อ่า สิบสามจุดหนึ่งห้า นะครับ จุดหนึ่งนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ ก็อยู่ประมาณนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เราก็ต้องเช็คไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆ เช็คไฟชาร์จยังไงนะครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่มี ตอนนี้มีอยู่ สิบสามจุดหนึ่งสี่ นะครับ เวลาผมสตาร์ทเครื่อง ไฟจะต้องมา มากกว่า สิบสามจุดหนึ่งสี่ แต่ไม่เกิน สิบห้า โวลต์ นะครับ เอาง่ายๆนะครับ วงจรไฟชาร์จนะครับ ถ้าต่ำกว่า ถ้าต่ำกว่า สิบสาม หรือว่า อยู่ในช่วงนี้นะครับ อยู่ในช่วง สิบสาม โวลต์นี้ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้น นั่นก็คือไฟชาร์จน้อยหรือว่าชาร์จไม่พอชาร์จอ่อนนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิน สิบห้าจุดสอง โวลต์ขึ้นไป ถือว่า overcharge หรือว่าไฟชาร์จแรงเกินนะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับระหว่างไฟชาร์จน้อยกับไฟชาร์จเกิน ย่อมส่งผลเสียต่อตัวรถและก็แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า ไฟชาร์จของรถคันนี้จะมาที่กี่โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า ไม่มีคนจับสายให้นะครับเพื่อนๆ หาที่จิ้มก่อน ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่ มีอยู่ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์นั่นแหละนะครับ ประมาณหนึ่ง สิบสามจุดหนึ่งห้า ทีนี้ ผมได้ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ พอสตาร์ทเครื่องแล้วก็มีการเร่งรอบเครื่องนะครับ ปกติเขากำหนดไว้ว่านะครับ ไฟชาร์จจะต้องอยู่ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ อยู่ที่ ห้าพัน รอบนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ก็ได้เท่าไหร่ สิบสี่จุดห้าห้า นะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่าวงจรชาร์จของรถคันนี้ปกตินะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ทีนี้จะเป็นคำแนะนำในการถอดและก็ประกอบแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่ทุกครั้งต้องทำการชาร์จเสมอนะครับเพื่อนๆ ต้องชาร์จก่อนใช้งานเสมอ เพราะว่า นะครับ แบตเตอรี่เขาไม่ได้ผลิตมาวันละลูกแล้วก็ขายวันละลูกนะครับเพื่อนๆ เขาผลิตมาเป็นวันละหมื่นๆลูกนะครับ แต่ขายออกได้วันละกี่ลูก นะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้มียี่ห้อเดียว ไม่ได้มีค่ายเดียวนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นของมันค้างสต็อก เราก็จำเป็นต้องอุ่นแบตเตอรี่ก่อน อ่า ก่อนที่จะนำมาใช้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ เวลาถอด ขั้นตอนในการถอดนะครับ ให้เพื่อนๆทำการถอดขั้วลบก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ สายสีน้ำเงินนี้นะครับ ถอดขั้วลบก่อนแล้วค่อยไปถอดขั้วบวกนะครับเพื่อนๆ แต่ทีนี้เวลาประกอบนะครับ ให้ประกอบขั้วบวกก่อนนะครับ เวลาประกอบก็ประกอบขั้วบวกก่อน แล้วค่อยมาประกอบขั้วลบตามนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆประกอบผิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆประกอบผิดโดยใส่ขั้วลบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วไปประกอบขั้วบวกรถบางรุ่น ฟิวขาดทันทีนะครับเพื่อนๆฟิวขาดทันทีนะครับ และ แบตเตอรี่ถูกต่อวงจรลบไว้แล้ว ถ้าเราเอาไขควงไปขันขั้วบวก เกิดว่าไขควงเราเป็นเหล็กนะครับ ไปแตะกับตัวถัง ไปแตะกับโครง ไปแตะกับชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะครับ อาจจะทำให้เกิดการ spark และไฟช็อตนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์จะเสียหายได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือคำแนะนำในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนั่นก็เป็นวิธีและก็แนวทางในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ บางครั้งบางที เพื่อนๆอาจจะมองว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่จริง แต่จริงๆแล้วนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับ เราไม่ใช่ว่าซื้อแบตมาใส่แล้วจบเลย นะครับเพื่อนๆบางทีซื้อแบตมาใส่ เอ่อซื้อแบตมาใส่แล้ว มันจะมีปัญหาตามหลังมา เนื่องมาจากระบบไฟชาร์จของตัวรถมีปัญหานะครับ ก็อยากให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ได้ดูในคลิปนั่นแหละนะครับ รวมไปถึงการเลือกแบตเตอรี่นะครับ ควรที่จะ ตรงเบอร์ตรงรุ่นตามสเปคผู้ผลิต ของตัวรถ นะครับ อย่าขาดอย่าเกินนะครับ แล้วก็วิธีการถอดประกอบนะครับ อย่าถอดประกอบผิด นะครับ เพราะว่าถ้าการถอดประกอบ ที่ผิดพลาดนะครับ อาจจะทำให้ไฟช็อตส่งผลต่อระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวรถนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปไล่ นะครับวิธีการไล่ตรวจเช็คไฟชาร์จตั้งแต่ต้น นะครับจนถึงปลายทางนะครับ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางครับพบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการไล่เช็ควงจรไฟชาร์จ และก็ไฟแสงเบื้องต้นพื้นฐานนะครับเพื่อนๆ ก็มีคำแนะนำให้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าถอดแผ่นชาร์จวัดไฟ ถ้าถอดแผ่นชาร์จวัดไฟไฟก็จะขึ้น เอ ซี ห้าสิบโวลต์ นะครับ ทั้งสายเหลืองสายขาวนะครับ ก็คือสายไฟคอยแสงสายคอยชาร์จนะครับ แต่ถ้าต่อแผ่นชาร์จวัด นะครับ ถ้าต่อแผ่นชาร์จวัดไฟจะ ไฟชาร์จจะเหลือ ยี่สิบห้า ไฟแสงจะเหลืออยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ ในกรณีไฟอ่าไฟเฟสเดียวกับไฟสามเฟสนะครับ เฟสเดียวกับสามเฟส นะครับ สายขาวจะขึ้น ห้าสิบ โวลต์ เอ ซี ห้าสิบ โวลต์นะครับ ถ้าเป็นไฟสองเฟสจะขึ้นอ่าจะขึ้น ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า มาบวกกันถึงจะเป็น ห้าสิบ นะครับเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะไฟสองเฟสนะ นะครับเพื่อนๆเอ้าคลิปนี้ ผมก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ